อามะนันเทวานันทังสุตราวันทุสิตาเทวานัมมณุนสาวีสุมทุสิตาตังเทวานันทังสุตราวินมานารตีเทวานัมมณุนสาวีสุมินมานารตีตังเทวานันทังสุตราวัน วัสสวาติเทวะสานตมณุสุปะริณัสวนังเทวานัสานะกะสานตมนสามตัมปะกวาตาสิญาสิปารตเม